กุมารทอง ไปไหนไปด้วยช่วยทุกอย่างป้องกันภัยแม้แต่ผีร้ายก็ทำอะไรคุณไม่ได้ครับ กุมารทองนะครับมีหลากหลายนะครับมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดอู้สารพัดจะขนาดแต่ณปัจจุบันสังคมไทยต้องรีบต้องด่วนคือเหมาะที่สุดก็คือที่ผมแนะนำเลยนะครับเป็นกุมารทองขนาดพกพาทำไมถึงเป็นขนาดกุมารทองขนาดพกพาต้องบอกก่อนว่าเวลาไหว้เวลาบนเวลาขอเวลาพกพาไปไหนเข้าไปด้วยเวลามีโชคมีลาภมีอะไรมีเหตุอะไรต่างๆเหตุร้ายอะไรเนี่ยเขาจะโดนใจคุณคุณจะบอกว่าคุณเอาไว้ทางไหนคุณจะใส่กระเป๋าคุณจะใส่ได้หมดครับเป็นพวงกุญแจหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับจะเข้าห้องนงห้องน้ำนะอู้แบบเข้าได้หมดครับคืออย่าไปฟังเยอะนะครับนี่ผมเนี่ยคือบอกว่าผมอยู่กับกุมารทองมาทั้งชีวิตอายุห้าสิบแล้วเนี่ยเห็นมาตั้งแต่ลืมตาจำความได้ก็เราก็เห็นกุมารทองมาแล้วผมออกมาหลายร้อยรายการแล้วเนี่ยผมถึงบอกการันตีว่า Kumanthong เนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยเป็นสิ่งที่คู่กับวัฒนธรรมไทยคนสยามในประเทศเนี่ยมากที่สุดเพราะว่ามีความเชื่อว่าปกป้องคุ้มครองดลใจโชคลาภปังๆให้ผู้บูชาผู้เลี้ยงดูเท่านั้นครับกุมารทองรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษก็คือมีสองหน้ามีสองตัวในร่างเดียวมีหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งนะครับอันนี้จะแปลกมากนะครับก็เพิ่งสร้างนะครับอ่าก็เป็นมวลสารกุมารทองรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเต๋ที่บดละเอียดนะเอามาผสมกับมวลสารต่างๆที่ผมมีอยู่นะครับก็แรงพอสมแรงเลยดินท่าดินถ้ำดินไคเสมาดินกองฟอนแล้วก็มวลสาร กุมารทองแตกหักรุ่นหนึ่งรุ่นแรกที่หายากเอามาผสมเป็นกุมารทองรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่นเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับเป็นรุ่นที่มีสององค์รุ่นนี้สร้างมาแค่หลักสามร้อยองค์เท่านั้นเองครับสร้างได้ไม่เยอะเพราะว่ามวลสารก็จำกัดด้วยยิ่งสร้างน้อยผมพูดตรงๆว่ามันยิ่งทำให้ ผู้ที่เอาบูชาไปมีค่าแล้วก็ สามารถช่วยในด้านเกี่ยวกับเรื่องที่คุณติดติดขัดขัดในด้านการงานการเงินที่ฝืดกันอยู่ตขนาดนี้ครับ คนที่เหมาะที่มีกุมารทองด้านนี้นะครับก็คนที่บูชากุมารทองมาเยอะแยะแล้วก็บอกว่าเงียบไม่รู้สึกสัมผัสอะไรไม่ได้ก็จะเหมาะกับคนที่บูชากุมารทองเยอะๆหรือคนที่สะสมกุมารทองคนที่ชอบกุมารทองที่พกพาไปไหนมาไหนง่ายไม่ต้องเป็นพกพาเป็นองค์เป็นเป็นใหญ่ขนาดนี้นะครับพกพาไปต่างๆนานาไปต่างจังหวัดบ่อยๆไปนอนโรงแรมไปนอนสถานที่แปลกๆไปนอนในไร่ในนาจะป้องกันพวกผีร้ายผีอันตรายได้แม้แต่คนที่ชอบเรื่องรุ้นเลขดังเลขปังเลขอะไรก็แต่สมใจกันมาเยอะแล้วครับ ประสบการณ์กุมารทองนะต้องบอกก่อนว่าผมสร้างกุมารทองมาหลายรุ่นแล้วนะครับไม่เคยผิดหวังในด้านอะไรด้านโชคลาภการงานการเงินนะครับแล้วก็ดลจิตดลใจดลใจเรื่องต่างๆดลใจเรื่องร้ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนเอาไปใช้มากที่สุดคือเอาไปใช้คุ้มครองหรือหาที่จอดรถหาที่จอดรถในกรุงเทพเนี่ยนะมันแน่นมากๆนะครับก็จะใช้กุมารทองหาที่จอดรถแล้วบอกตรงว่าได้ทุกครั้งแต่ก็ต้องมีอะไรมาแลกกับเขาด้วยนะเขาถึงจะหาที่จอดรถให้อย่างเช่นขนมหรือข้าวกินพร้อมกันเลยลูกกินขนมด้วยกันกินไอติมด้วยกันเลี้ยงง่ายๆครับไม่ต้องแบบโอ้ต้องขึ้นเครื่องเส้นไปทุกวันไม่ต้องครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงสบายๆไม่ต้องอะไรมากครับ ถ้ามีคำถามนะครับสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกุมารทองนะครับก็ลองถามจากเราได้นะครับเดี๋ยวผมถ้ามีเวลาผมจะมาตอบทีละคนทีละคนว่าควรทำยังไงควรไปยังไงและควรเลือกยังไงรับรองผมจะตอบด้วยตัวเองครับเพราะเรื่องพวกนี้ต้องคนที่มีประสบการณ์เท่านั้นถึงจะตอบได้ครับกด subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการบูชากุมารทองทำยังไงให้ปังทำไงให้ประสบความสำเร็จทำไงให้รวยหรือเราสัมผัสลูกเราได้เราจะมีคลิปมาออกมาบ่อยๆยังไงกดติดตามแล้วคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมานำเสนอหรืออะไรมาเล่าแล้วเจอกันครับ